ประตู
ประตู
ตะปู
ตะปู
หิมะ
แก้ว
จน หนูจนนะเข้าใจปะ อ้าวไม่ใช่เหรอ
จนจาน
ง่วง
ของกันก็ได้เปล่า
สนุก
เอ้ย
หมด
เออ
หมดแก้ว หด
หาด
เอ้ย
ชะนี ลอง
ฉลอง กรอง โลมา
โลมามันไม่ใช่ปลา
จรด จรวด
อืม
หลาย
หลวง
หลา หลาน
หวาน หลาน
โก
ด
รอบกองเฟรนด์